ในซอฮีฮ์บุคอรีนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าซักวานเมาลาอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮายุศ็อลลีบิฮาฟีรอมฎอนมินมุศฮัฟ ซักวานนะครับซึ่งเป็นทาสของท่านหญิงไอชะห์ ได้ทำการละหมาดท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาในเดือนรอมฎอนโดยอ่านจากมุศฮัฟอ่านจากอัลกุรอาน หมายความว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะบรรดาซอฮาบียะห์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาจะมีทาสนะเขาให้ทาสนำละหมาดแต่ว่าก็ไม่ได้ละหมาดกัน2 ต่อ 2นะก็รู้อยู่แล้วนะก็ต้องมีการละหมาดกันหลายคนก็ให้ทาส นำละหมาดนะครับโดยทาสนั้นอ่านจากอัลกุรอาน อันนี้บุคอรีชัดเจนไหม และคนที่อ่านตามหลังคนที่อ่านจากอัลกุรอานจากมุสฮัฟนี่ใคร ท่านหญิง
หญิงไอชา
อาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม่ของเราอะครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ในมัสยิดเนี่ย ถ้าหากจะให้ฮาฟิซนำโดยที่ไม่ต้องเปิดกุรอานนะ มีแค่กรณีเดียวเท่านั้นแหละ คือจะต้องมีมะมูมที่เป็นฮาฟิซกุรอานอยู่ด้วย แค่นั้นแหละฮะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วคนเป็นอิหม่ามติดขึ้นมาเนี่ย ต่อไงอ่ะ จบเลยนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นอ่ะพี่น้องต้องเข้าใจด้วยว่าคนมานำละหมาดเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ไม่ใช่เขาจำไม่ได้เขาได้เขาจำได้เขารู้ แต่ไม่มีใครจะเตือนเขาได้เขาก็ต้องอ่านจาก อัลกุรอาน เพราะนั้นพี่น้องนำละหมาดยาวๆได้ครับให้อิหม่ามเนี่ยเปิดอัลกุรอานอ่านไปเลยเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรให้เขาอ่านไปอ่านช้าอ่านเร็วเนี่ยก็ช่วยกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สลัฟก็ทำมาแบบนี้ ถ้าเราไม่ชอบก็อย่าไปตำหนิเพราะท่านหญิงไอชะก็ทำอุลามะเขาก็ทำแล้วเขาก็บอกว่าทำได้